ครับทักทายสบายดีทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็มาอยู่กับช่องมันนี่คือเก่าแล้วทุกคนเนาะ หลังจากที่เฮาเมื่อบ้านมาประมาณอาทิตย์หนึ่งทุกคน นี่
เออ
กลับมาฮอดฮอดกรุงเทพแล้วทุกคน มาพร้อมกับทีมงานคือเก่า
ใจมันสุดอัพอะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าคนเนาะทุกคนเนาะหลังจากที่บ่าวนั้นลางานกลับบ้านไปประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะทุกคนเนาะ ตอนนี้ก็กลับมาฮอดกรุงเทพแล้วทุกคนเอ้ย มาเบิ่งของฝากจากแม่เฒ่าว่าสิได้หยังแหน่เนาะทุกคนเนาะ นี่แหละเนาะทุกคนเนาะ ข้าวสารแน่ ข้าวสารมี หมักเผ็ดคั่ว แจ่วบองหลายสิ่งหลายอย่างหลายแนวทุกคนเนาะนี่แม่เฒ่าเพิ่นจัดให้คู่อย่างเลยเพิ่นว่า มีทั้งหมักเผ็ดมีทั้ง หน่อไม้ส้ม ใช้ปลาแดกเฮาพี่ มีส้มน้ำแน่เนาะทุกคนเนาะ มีส้มมี ปุ่น ที่ขาดบ่ได้เนาะทุกคนปลาแดก ตอนนี้กำลังเฮ็ดกินเนาะทุกคนนึ่งข้าว ตอนนี้กำลังนึ่งข้าวเลยทุกคนนะ หลังจากเขากลับบ้านไปเนาะเขาก็ได้ นี่แหละพี่น้อง เฮ็ดแนวอยู่แนวกินลาบหมูเด้อพี่น้องเด้อลาบหมูแซ่บๆเนาะ
เฮียน่ะ เอาแต่หน่อยมันเฮียน่ะ
เห็นบ่ลาบหมู
เออเอาไปเอา
ลาบหมูเนาะพี่น้องเนาะ ลาบหมูเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆกับเรานั่นนี่คือเก่ามื้อนี้ น้องมาหามื้อนี้พี่น้องเอ้ยบ่บ่แม่นน้องมาหา มาพร้อมกันนั่นแหละแต่ว่า <laughs> เพิ่นสิกลับแล้วช่วง สามสี่ โมงเนาะก็เลย
นะ
เฮ็ดอยากมากินแซ่บๆสู่เพิ่นกินก่อนเพิ่นน่ะ
เป็นอีกอย่างยากอย่างเงี้ย
เลยลาบหมู
ยากอย่างเงี้ย
อย่าลืมเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืม
คนอื่นคนไกล
กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้บ่าวนั่นเด้อพี่น้องเพื่อจะได้บ่พลาดในคลิปใหม่ๆคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะนี่แหละพี่น้อง ของฝากที่เฮากลับบ้านไปเนาะ ได้จากแม่เฒ่าก็สิมี เจียวบองแน่หน่อไม้ส้มเนาะพี่น้องเนาะก็หลายอย่างหลายแนวเนาะพี่น้องเนาะก็ขอบใจหลายๆเนาะแม่เฒ่าเพิ่นจัดการให้พี่น้องเลยเนาะ ลาบหมูพี่น้อง มามาเบิ่งตอนปรุงเลยบัดนี้
นั่นมัน มันทำไม
กินมานั่งคก เดี๋ยวว่าเย็นให้กินได้ไป
กินบ่
เอาไปให้แล้วว่าเย็นให้กินเลย นั่งบ่
คือเอาแก่นะ
ให้เราเลี้ยงเย็นให้กิน
เอาคออะไรตีหมอเลย
จะได้อะไรบ้างแถมหน่อยแถมหน่อย
ไปให้แล้วว่าเย็นให้กิน
จะไปกินน้ำมันครับ โอ้ ทุบใหญ่ได้กี่ เอาจะทุบหน่อยเอาบ่
เอาใส่แก้วไว้นั่ง
จะทุบหน่อยเนาะ
ลาบหมูแซ่บๆเนาะพี่น้องเนาะ
ฮะ จะทุบหน่อยเนาะ เอาไปหมดสองเม็ด
เผ็ดบ่วะโอ้ยลืมมาใส่
อีนางสิกินได้บ่
จักเลย ทิมก่อน
เอานั่นเนาะ มันควายเถอะ
แซ่บอยู่พี่น้องอะ
เอาด้วย ก็จะบอก ยังไงเจ้าอยู่บ่ ฮะ ยังกินแล้ว
ลายมันที่ส้มน้อย
บ่บ่ จะบ่บ่ให้ยังไงมันจะจับไปเลยโอ้ย
ลาบหมู
เจ็บคอเจ็บคอ เจ็บคอไว้ อ๋อ ตัวไหนตะปูเก็บมาที่ไหน
ลาบหมู น้องเอ้ยมีก็ได้
เก็บมาที่ไหน
เจียวบอง
ตัวไหนเก็บมาพี่
อืม อืมคือกินจังสิเลยต้องใส่ตู้ไว้เด้อพอเด้อกินนี่นะ เจียวบองนี่กินมันจะออกแบบ
แบ่งในที่ยาวงต้องไปส่ง
เดี๋ยวจังแบ่งก็ได้หรอก ไปสิเมื่อจังแบ่งก็ได้เนาะ นี่พี่น้อง
อ่ะ ได้ตัวไหนจะพูดเลย
ไม่เท่าเป็นเห็ดเจียวบองให้ทุกคนเลย
จักโต
กลับบ้านกลับซองกันเนาะ พักเขาเดี๋ยวมีบ่
บ่
ฮะ
ฮะ ตามตัวอ่ะ โอ้เป็นงานบ่
มาพี่น้องกินข้าวแซ่บๆเนาะ
โอ้ไว้ภาคเนาะ
คือเก่าบ่นี้
ข้าว
กินอะไรกินอะไร
มาแรกมาแรก ไอ้เบียกกันงานดีมาอู่งานเด้ออยู่โอ้ย
ก็เป็นแบบนี้วะ
มันเป็นอะไร อย่าบอกเลยว่ามันเป็นอะไร
สุ่ม
มันจะสูงๆหน่อยนึงบ่ มันใช่ตู้
เฮ้ย กินข้าวกินข้าว
ไม่หมอเอา มันเข้าก็
ลาบหมู
กินได้อยู่บ่
แม่
ได้อยู่ประเภทไหน
กินด้วยน่ะ
ไปห้องไปอยู่ไสห้องไง ไปอยู่ไสล่ะ เออเออเออ
โยกกินอะไร
สอง สัตว์ เออเออไปหาซื้ออยู่บนแล้ว ฮะ เหล่ากวางเลย
เฮ็ดไว้น่ะ
บ่เผ็ดดอก
อ่ะ
อืม
ทำเออ
อืม
ไปจะโคตรไปเบิดบ่ สามสี่คนน่ะ อืม โอ้ย อืมฮะ อ่าอ่า ที่สุดครับ
ตอนที่แม่เฮ็ดมันตอนนั้นคือว่ากลิ่นมันบ่แบบนี้เนาะวะ
อืม อืมเออมันเอาเนาะ
มันก็อืม
แสดงว่า
ต้องใส่ตู้เย็นไว้
เอาไว้ใส่ตู้เย็น
อืม
อืมเจ็ดแถวเนาะ
มันจะส้มๆเนาะ เข้าไปใกล้หน้ากล้องขนาดนั้นคนเนาะ ผมหูแล้วถ่ายไว้
อ้าว เออกินเลยสิ
เฮ้ย
เนาะ มันเป็นบ้านจริงๆเลย
กินเลยนะ
เออ เนาะ กินหมดเจ้ากันเลย
เป็นบัตรจะเป็นเอาปลากิน
พอจะนอนแล้วก็พาเมียมาจัดห้องจักโมงแล้วนี่ เดี๋ยว เที่ยงบ่ายโมงจะเมื่อ
เครื่องถือกล้องเลย
ไปเครื่องซื้อของเลย
ซื้อใช่
เป็นห้องหนึ่ง
รถตัดบ่
ตัดเลยอะมันถึกเลยเนาะ
มันไก่ดี ซื้อแล้วก็ถือมาเลย เผ็ดบ่น่ะ เผ็ดบ่
ไปหลอกรถตัด
บ่เผ็ดหรอกเนาะ กินนี่วีมันจังเด่น
เนาะ
อืม
มันปิดฟ้าไว้ขวางเลย
ถ้ามันกินหลายแล้วมันไอ